ก็วันนี้นะครับทุกคนนะผมก็ได้มาแบบว่ามาอยู่ที่นาเรียบร้อยนะครับทุกคนนะผมมีภารกิจแบบว่าผมก็ต้องไปปลูกผักอะไรสักอย่างมันมีปลวกด้วยเหรอยาย
มีอยู่
อ๋อ
ลากลงมา
ว้าย
โอ้ยังไปไกลก็เก่าอ่ะ
เนี่ยเราจะเลยตรงนู้นทุกคนนะเนี่ยโรยไปแต่ตรงเนี้ยไปถึงนู้นเลย นั่นแหละตรงนู้นนะผมจะบอกว่าตอนนี้เรียงเสร็จแล้วทุกคนนะดูดินี่ ลอยๆอย่างนี้ทุกคนดูดิ สวัสดีครับพี่ช่อง Dag studio ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับช่วงโควิดนะครับทุกคนนะต้องมีสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคนนะก็วันนี้นะครับทุกคนนะก็เราจะมาแบบว่า เออมาทำอะไรวะเออนั่นแหละก็วันนี้นะครับทุกคนนะผมก็ได้มาแบบว่ามาอยู่ที่นาเรียบร้อยนะครับทุกคนนะเออก็ตามคอนเทนต์นะครับทุกคนนะก็วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรไม่รู้ทุกคนนะเออก็มาดูกันเองนะทุกคนเออนั่นแหละก็คิดประมาณนั้นละกันนะไปดูกันเลยปะ ก็คือวันนี้ครับทุกคนนะผมอ่ามีภารกิจที่แบบว่าต้องมานาอะไรอย่างเนี้ยตอนนี้ก็ถึงนาแหละผมมีภารกิจแบบว่าผมก็ต้องไปปลูกผักอะไรสักอย่างนะทุกคนปลูกอะไรวะปลูกปลูกปลูกกัญชาอะไรอย่างเนี้ย ไปเฮียแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับทุกคนนะว่านาผมเป็นยังไงนะครับทุกคนนะเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยอ่ะกันแหละก็ประมาณคลิปวันนี้แล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีคอนเทนต์นะเออแบบคลิปแบบเรียวๆเออใครจะดูก็ไม่ดูใครจะดูก็ดูเออดูสิทุกคนนาผมแบบแม่งเปลี่ยนไปทุกคนดูดิเปลี่ยนไปจริงๆอ่ะแบบถ้าทุกคนไม่ได้ดูคลิปตั้งแต่คลิปเก่าอาจจะไม่รู้เลยเว้ยก็คือความหมายในคลิปนี้นะครับทุกคนนะก็คือแบบว่ามาดูการเปลี่ยนแปลงนาผมอะไรอย่างนั้นแหละเออมาดูการเปลี่ยนแปลงว่านามันเปลี่ยนไปยังไงอะไรอย่างนี้แล้วกูก็หล่อเกินอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแต่ตอนนี้มันมันปลูกข้าวนะทุกคนดูดิมันปลูกข้าวหมดเลยตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นฤดูเก็บเกี่ยวแต่กูก็เหยียบข้าวตอนนี้เออเหยียบข้าวตัวเองอ่ะเออคนอื่นเขาเดินแบบเดินตามคันนาใช่ไหมกูไม่เดินนะกูเดินผ่ากลางนาเลยอะไรอย่างเงี้ย อากาศมันร้อนนะทุกคนดูดิ เชี่ยกูจะดำอีกรอบไหมเนี่ยอ่ะยาย นี่อันนี้ยายมาทำอะไรวันนี้
วันนี้ออกมานามามาฝังเสาใหม่
อ่าฟังซ้อมอ้าวไม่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 ปลูกผักเหรอ
เพราะว่า จะปลูกปลูกอยู่
อ๋อ
ตอนพวกละ ปีใหม่
อ้าวปีใหม่อ้าววันนี้ไม่ไม่ไม่ได้มาปลูกผักเหรอ
วันนี้มาหยอดในมะขาม
อ๋อเดี๋ยวนะมะขามแล้วแล้วหย่อนตรงไหนบ้างหย่อนตรงนี้เหรอ อ๋อ เป็นกำแพงถึงนู่นเลยเหรอ
เพราะนี่ไฟที่เสา
อ๋อ
เอามาลามันยกเสาลงมา
<laughs> ยกกันไหน
ให้เราลงเอาลงหลุมเลยเอาส้นนั้นลงหลุมเออ
เอานี่
เออเออเออ
อ๋อ อีนี่ก็ซื้อซื้อละปีมันมีปวกก็เหรอยาย
มีอยู่
อ๋อ
ลากลงมา
ว้าย
โอ้ยังไปไกลก็เก่าอ่ะ
ถอยหลังก่อนแล้วก็ยก
เออเออ
กล้องกล้องกล้องตาม
ยกลง
ย่า ย่า ทำไมมันทำไมมันมันเอียงอย่างนั้นนะ
เอาว่าออมสินลงลงไม่ถูกทางเนาะ
สามสอง สามสอง ไปก่อนไปก่อนอย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย
ลงไป ลงไปทางเดิมผลักมันไปผลักมันไป
ไปยัง
ผลักมันไปอีก ดันมันไป
อืม ออมจับให้ ทำเสาไว้ยังไงอ่ะมันมันจะได้แบบแบ่งอาณาเขตใช่ไหม
เออเออ
ที่นายยายเท่าไหร่นะ
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่ถือว่าเยอะไหมอ่ะยาย
เยอะอยู่หมาใครมาน่ะ
ไหน
หมาพวกที่มันไล่เราต้นน่ะ
อ้าย อ้าย อีหมาสวัสดีหมาถึงเวลาแรกสินด้วยไปหาหมาไปหนึ่ง
มันเป็นหมา
อ้ายไปแล้ว <laughs> มันไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมันกลัว แต่ถือว่าหมาบ้านนู้นแหละเดี๋ยวที่มานะเรียกสินด้วยถ้าถ้าต้องการเลยทีนี้ผมจะพาไปทัวร์นานะครับทุกคนนะโอ้แดดร้อนจังวะเฮ้ยแดดร้อนชิบหายเลยยัดแม่ ถ้าทุกคนเป็นแบบ เอฟ ซี เก่าๆทุกคนจะจำได้ทุกคนนะต้นไม้ต้นนี้แบบแปลกมากเลยทุกคนดูดิต้นไม้อะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ว่ามันแบบมันจะมีรูนี้ด้วยทุกคนนะเออแบบรูมิติอะไรหรือเปล่าอ่ะรูแบบไปมิติมิติอื่นแล้วบอกไม่รู้นะเออ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนชีวิตยูทูบเบอร์นั่นแหละเออช่วงโควิดนะครับทุกคนนะมันก็ยุ่งยากอย่างเนี้ยทุกคนโควิดก็ลอกสามมาอะไรอย่างเงี้ยเห็นข่าวเต็มเลยดาราก็ติดเต็มหมดอะไรอ่ะวงการบันเทิงติดเต็มหมดแม่งไม่มีใครแบบคนที่ทำงานสายพวกนี้แบบโดนติดหมดเลยทุกคนนะเออเดี๋ยวนี้มันแบบมันแข็งแกร่งขึ้นอะไรเนี่ยเราต้องช่วยกันทุกคนนะต้องเออต้องเห็นส่วนรวมนะครับทุกคนนะเห็นเห็นไม่แค่ส่วนตัวนะครับทุกคนเออคลิปเก่าๆนะครับทุกคนนะที่แบบว่าแฟนคลับคนเก่าๆน่าจะรู้อ่ะผมก็เคยว่ามาถ่ายนะครั้งหนึ่งนะครับทุกคนแต่ตอนนั้นมันยังไม่มีสระนะครับทุกคนนะเออก็วันนี้มีสระนะครับทุกคนดูดินี่สระกว้างเปล่าอันนี้ผมเอ่อจ้างขุดนะครับทุกคนเออแล้วจริงน้ำเยอะกว่านี้แต่ผมตักปลาออกไปแล้วอ่ะเออแต่มันก็เหลือปลาอยู่นั่นเนี่ยนาเหยียโคตรเลยมันแตกต่างนะครับทุกคนนะเออวันเวลามันก็ผ่านไปนะครับทุกคนนะเออเหมือนกูเลยแหละเออมสามกู จบแล้วสดเอ้ย ไม่มีเพื่อนอะไรเชี่ย กูมีเพื่อนนะทุกคนอย่าอย่ากูมีเพื่อนอยู่นะเออเดี๋ยวผมจะพาทุกคนทัวร์นาผมแล้วกันนะเออครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆนะอันนี้ความลึกนะครับทุกคนอยากจะบอกว่านานี้ลึกประมาณสามเมตรนะครับทุกคนนะเออแบบสี่เมตรห้าเมตรดีแต่จำไม่ได้อันนี้สังกะสีใครวะเนี่ยยัดแม่ ฮะ สังกะสีใครวะเนี่ยสวยสัสๆเลยทุกคน สวยมากทุกคนดูดิแบบไม่เห็นบรรยากาศนี้มากมามานานมากแล้วอะเพราะว่าส่วนใหญ่มันอยู่แบบในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีเวลาแบบที่มันจะมาแบบนี้เลยส่วนตัวผมนะครับทุกคนนะผมชอบแบบนี้อยู่แล้วอะชอบแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วเออช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับทุกคนนะก็อยากจะบอกว่ากูก็ไม่มีอะไรทำนะครับทุกคนนะเพราะว่าต้องไปสอบม สี่ด้วยอะไรอย่างนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้ไปเที่ยวนะครับทุกคนนะเออนั่นแหละตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอน
หยอดในมะขาม
หยดใบมะขาม
ถ้ามันโตขึ้นก็ตัดตัดตัดไว้ให้มันพอเพียงนี่ไหม
ทำกำแพงในท่านเหรอ
เออทำเหมือนเผื่อว่ามันจะไม่เกิด
อ๋อวางไว้เผื่อโตเหรอ
เออ
อ๋อ
เอาให้มันต่อต่อกันเลยเป็นก้อนอยู่
นี่ มาเท่า
เออแล้วก็เขี่ยเขี่ย
เย้ เย่ โตมาภายในสองวิ นี่โตแล้วอ้าวแค่นี้เหรอ ใช่ฟังแค่นี้เหรอ
แค่นี้มันไม่ได้เนาะมันเหนื่อยเนาะ
อ๋อแล้วทำอะไรต่อนี่
ก็จะทำนี่แหละสับสับสับโรยโรยไปตามเขตตามแดน
เลยถึงนู่นเลยเหรอ
เออ
อ้าวไม่บอกเนี่ยเราจะเลยถึงนู่นทุกคนนะเนี่ยโรยไปแต่ตรงเนี้ยไปถึงนู่นเลย นั่นแหละตรงนู้นนะโธ่งานยาวไม่แปลกใจนะครับทุกคนที่คลิปนี้มันเร็วนะครับทุกคนนะเออกูตัดให้มันกระชับสุดแล้วตอนเนี้ยทุกคนดูแบบสวยมากอะดูดิเดี๋ยวผมจะตัดเป็นแบบมุมมองของผมนะเนี่ยมุมมองผมแบบเนี้ยนี่แหละนี่ภาพจริงครับที่ผมที่สายตาผมเห็นนะเนี่ยแค่สวยจัดเลยทุกคนเออสวยจัดแบบ เดี๋ยวอธิบายไม่ได้คนต้องมาบ้านไอ้ก้อนหินมาหนึ่ง โยน อ้าวต้นไม้ตายเหรอวะเนี่ยเพิ่งเห็น ปะโถเอ้ยสงสัยเขาตัดต้นไม้นะครับทุกคนเขาตัดเพื่อให้มันแบบว่ามีทางที่จะปลูกผักอันใหม่ได้นะครับทุกคนนะตัดเพื่อปลูกที่สิ่งที่ดีกว่าเออเชี่ย แบบเนื้อไม้โคตรใหญ่ทุกคนกูไม่เคยเห็นเนื้อไม้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยกูไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับทุกคนนะเออแบบว่ากูจะปลูกสิ่งที่ดีกว่าก็คือปลูกต้นมะขามมาละเอออันนี้มันก็จะน่าจะแบบย่อยสลายไปตามกาลเวลาครับทุกคนนะมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นมะขามได้อะไรอย่างเงี้ยแหละเออเชี่ยคิดถึงเพื่อนวะ คิดถึงเพื่อนอยู่คนเดียวอะ การอยู่คนเดียวมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนะไม่ดีดิเชี่ยไม่ดี ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมงนะครับทุกคนให้จะบอกว่าประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งอะทุกคนกว่ากูจะเสร็จงานอะเออก็ดูให้จบได้ทุกคนคลิปนี้ยาวมากเลยสัตว์คนตัดมึงตัดให้ดีๆนะมึง จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ว้านี่ทุกคนนี่อียา ติ้ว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  ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วผมจะบอกว่าตอนนี้เรียงเสร็จแล้วทุกคนนะดูดินี่ ลอยๆอย่างนี้ทุกคนดูดิจะกาแบบเต็มบ้านอะไรอย่างนี้เลยอะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ขุดดิน เดี๋ยวฉันถมไปตรงนั้นได้เวลาถมทุกคนเออเป็นเวลาที่กูชอบมากเพราะมันได้ถีบทุกคนผมไม่รู้นะว่าวิธีถมมันยังไงแต่ผมถมแบบเนี้ยถีบไปเลยนี่กลัวอะไรถีบไปเลย อืมมันจะเกิดได้บ่เนี่ย สยัง
เห็นแล้ว
เย่ รอประมาณหนึ่งชั่วโมงคืออย่างนี้เว้ยทุกคนผมขี่มอเตอร์ไซค์มากับยายนะครับทุกคนนะเออเนี่ยปัญหาแล้วทางกลับมันก็มืดด้วยใช่ไหมยาย ไม่มีไฟด้วยไฟเริ่มสลัวสลัวอะไรยายกลับมาถึงบ้านเนี่ย อัปเดตวันที่สองเป็นไงหลังจากปลูกมาสามวันฝนตกแล้วแล้วเป็นไงมันโตยังยายสามวันที่ผ่านมา
โอ้มันเพิ่งจะถูกน้ำฝนมันอีกอาทิตย์หนึ่งมันจะงอกเลยนี่
อ๋อมันต้องรออีกกี่วันนะยายมันถึงจะโตทีเต็มที่
สามวันมันก็งอกถ้ามันชื้นน่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะอยากจะบอกว่ามารอบสองนี่ก็มาดึกหน่อยเออเริ่มมืดเลยชิบหายแล้วมึง โดนผีหลอกแน่ยายสนใจเปิดช่องไหมเปิดช่องแบบว่ายายทำเกษตรเดี๋ยวนี้ เออจะทำเกษตรสอนทำเกษตรเลยนี่เราจะขยายออนไลน์แพลตฟอร์มสมมติตั้งชื่อช่องยายก็ยายสมอน Channel มันดูกากไปงั้นต้องเป็นยายแดกเออ ตอนนี้ก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับทุกคนนะก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะครับทุกคนผมก็ได้แบบว่าไปนามาอะไรอย่างนี้นะทุกคนถ้าทุกคนรู้นะเออก็อยากจะบอกว่าทุกคนนะผมไม่ได้บอกว่าผิดกฎหมายอะไรทุกคนนะไปไปตัดต้นไม้อะไรนะเออก็นั่นแหละผมผมตัดเพื่อทำให้สิ่งที่ดีกว่านั่นแหละเออก็ก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ปลูกต้นมะขามนะครับทุกคนนะแล้วก็พรุ่งนี้ผมน่าก็น่าจะได้ไปปลูกแบบต้นไม้อื่นๆทุกคนนะเออต้นอะไรยูคาลิปตัสอะไรอย่างนั้นแหละเออกับการเกษตรอะทุกคนเออที่ประมาณนั้นแล้วกันนะเออไม่มีอะไรเลยเพราะช่วงนี้มันเหงามากจริงๆอะทุกคนเพราะว่าอยู่แต่บ้านทุกคนนะเออ work from home อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่แต่บ้านมันไม่มีอะไรทำเลยทุกคนนั่นแหละก็จะแบบว่ามีแบบว่าคอนเทนต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับทุกคนนะหลังจากที่โควิดมันมานะครับทุกคนนะเออก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคนนะเออเป็นคลิปง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย real ๆออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยแหละถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่ง แล้วเจอในคลิปต่อไปคอมเมนต์มา โควิดทำให้กูเป็นบ้า